รับโชคจุกๆ 4 วันเกิด วาสนาเศรษฐี เตรียมรับรางวัลก้อนโต ชีวิตดีดีได้จับเงินล้านส่งท้ายปี 1. สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ฟ้าเปิด ดวงเป็นใจ ช่วงนี้จะมีโอกาสดีๆ ในการก่อร่างสร้างตัว แถมช่วงนี้จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด จากหน้ามือเป็นหลังมือ ความรวยจะปรากฏ ยิ่งคุณไขว่คว้าหาความรู้ หรือขยันทำมาหากิน ช่วงนี้จะประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานมาก ส่วนการเงินมีโอกาสจะมีคนคอยช่วยเหลือ หรือได้โชคโดยเสน่หา สิ่งของที่คุณอยากได้มานานจะเป็นของคุณ แก้วแหวนเงินทองจะมากองอยู่ตรงหน้า ชีวิตจะมั่งคั่งร่ำรวย มีแต่ความสุขสมหวัง 2. สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ คนวันนี้ด้วยความขยันในการทำงานอย่างเต็มที่ ทำให้หน้าที่การงานโดดเด่น คุณจะมีไอเดียใหม่ๆ ในการสร้างรายได้ หรือมีช่องทางใหม่ๆ ในการหาเงิน ยิ่งพัฒนาตัวเองขึ้น ก็จะยิ่งร่ำรวย ความวุ่นวายใจที่มีกำลังจะหมดไป มีแต่ความสุขความเจริญมาเยือน หน้าที่การงานดีแล้ว การเงินปังสุดๆ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลใหญ่อีกด้วย ความรวยจะบังเกิด คนวันนี้มีเกณฑ์เป็นเศรษฐีใหม่ 3. สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นั้น ต้องเดินหน้าฝ่าฟันอุปสรรคต่อ ไม่มีอะไรมาขวางกั้น เพราะว่าอุปสรรคปัญหาที่เคยมีกำลังจะหมดไป หากหวังงานใหม่ หรือมีแผนเริ่มต้นธุรกิจใหม่ มีโอกาสลงมือทำได้เลย เพราะช่วงนี้ดวงชะตาฟ้าเปิดแล้ว ทำการสิ่งใดจะสำเร็จดังปรารถนา ข้อผิดพลาดที่เคยมีก็จะได้รับการคลี่คลาย หรือผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ทำให้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้ เงินทองไหลมาเทมา วาดฝันอะไรไว้ จะมีเกณฑ์สมหวังดังปรารถนา อันดับสุดท้ายสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ดวงชะตาปรากฏความสำเร็จแบบเด่นชัด ชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดี หรือจากที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้น การงานดี การเงินปัง ความสำเร็จปรากฏ คุณจะสามารถทำมาค้าขายได้สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดี เตรียมตัวนับเงินล้าน ชีวิตจะประสบความสำเร็จ มีเงินทองใช้มากล้น ความร่ำรวยจะมีมาเยือนอย่างไม่ขาดสาย หลังจากนี้เป็นต้นไปจะมีข่าวดีเข้ามารัวๆ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ